เต๊าก็มาตกใจ๋บอดน้อย ยินต่ำก้อยเหลือหลาย สั่นระสายทะถาบ เหงื่อย้อยอาบลามไหล คะนิงในบ่จ๊าว่ากูเจ้าฟ้าเหนือหัว สังยินกลัวหลายหลาก กึ๊ดแล้วหากระอา ก็เรียกเขยตังหกมาบ่จ๊า มาพร้อมหน้าตังหมู่ แล้วเล่าสู่ปันมา เก๊าฮอดป๋ายหลายแหล่ บ่เว้นแว่บทใด ว่าดูราเจ้าหน่อห่อใจ๋ตังหก ป้อนี้ตกลำบาก ย้อนข้าเสิกหลากเหลือหลาย วังแวดใหญ่จุดานยินสาตานในใจ๋ สูจุ่งไปรบผาบข้าเสิกหยาบอธรรม อันมาต่ำอันหมื่นหื้อแตกตื่นขจาย เขยตังหลายหนุ่มเฒ่าก็ตานเล่าไขกำ ว่าอั้นข้าเสิกนี้นำใจ๋จ๊า เป๋นเสิกนางหน่อลา มธุรจิตตา ข้าบ่อาจอาสาผาบสู้ออกไปสู้เสิกกล้า เหตุบ่ใจ้เรื่องข้าดีหลี เขยตังหกมีกล่าวอู้หื้อเต๊ารามโคสาฮู้อาก๋าน ต๋นผู้บานต้านเต้าฟังกำกล่าวไขปัน มีใจ๋หวั่นต่ำก้อย บ่จ้างกล่าวถ้อยกำใด จึงเรียกเสนาในผู้ใหญ่หื้อเข้ามาใก้องค์คำแล้ว ไขกำกล่าวจี้หื้อฮู้ถี่ต๋ามราย เสนานายผู้กล้ากั๋นเจ้าฟ้าห่อใจ๋ได้สั่งใจ๊ไขปัน ก็เร็วปันไววาดไปหา นางนาฏมธุราจิตตา ย่อมือสา ก้มเกล้าไขบอกเล่าขีญา ว่าต๊าวบุญนาเจ้าฟ้า ใจ๋หื้อข้ามาหา ย้อนว่าปาราเมืองกว้าง บ่ใฝ่อ้างหน่อเจยบาน มีเสิกหาญใจ๋กล้ามาต่อต๋า เมืองเฮาบ่ใจ้เบาแต่เล่า เป๋นเสิกนางหน่อเนาดีหลี ย้อนหมู่ไพรีโขดไหม้ต่อนางนาฏไท้บุญมี นางซ้ำหนีลี้นา สองเจ้าฟ้าบุญหนา ฟังเสนาโอกาส คะนิงขวาดกองดีก็มีดังอั้น สองเจ้าเจื้องจันทร์บุญนำ จึงไขกำบอกเล่าหื้อเสนาเก๊าได้ฮู้ว่าเฮาจักไปสู่เวียงใจ๋ ดังกำไขโอกาสอันมาราธนาแลนา อะถะตะตา ในกาละนั้นไส้ เจ้าหน่อไท้โบกขรปตะก็ถอดภูษาปุดขาด เอาผ้าสะอาดผืนดี วรรณะสีจื้นจ้อยหื้อนางหน่อน้อยมัทุราจิตา ส่วนเจ้าบุญหนานั้นไส้ ทรงผ้าใหม่ผืนงาม มุกมาดจามห้อยย้อย แหวนใส่ก้อยวรรณะไว ผ้าสบายติ๊บเตศ ดูวิเศษเจียงคาน กั๋นสองบัวบานหน่อละอา ทะลงผือผ้าผืนดี ยะถาและมีเมื่อใดดังอันตะตา ในกาละนั้นไส้ก็ยังมี จ๊างใหญ่ปายสารดูเจียงคานผ่องแผ้ว เป๋นจ๊างแก้วหน่อดูงาม สองงาจามสว่างออกจากปากกว้างมหา มันอู้จ๋าคนใดมารอดไกล หมอบลงตี้สององค์เจ้าฟ้า จ๊างเผือกป่าไขจ๋า ขออาราธนามาสู่ขึ้นขี่อยู่หลังข้า จักนำเจ้าฟ้าสองสะหลีไปผาบไพรีใบบา อันมาต่อต้าผจญ <coughs> จ๊างไพศาลกล่าวแล้ว สองหน่อแก้วบุญมีก็ขึ้นหัตถีจ๊างกล้า จ๊างเผือกป่าดงไพรก็รีบเตียวไปจะใจ๋เสนาใหญ่ตังต๋า ก็ขี่อาชาจอมกว่าไล่จ๊างป่าจอมหลังกั๋น มาฮอดยังประตู๋เมือง ต๊าวบุญเรืองธิราชตังอำมาตย์เสนา เจ้าประจาไพร่ไตพร้อมหน้าไขว่ญิงจาย หันสองบุญภายผ่องแผ้ว ขี่จ๊างเผือกแก้วไกลกล้า ดังเตวดาบนฟ้า คนถ้วนหน้าสังกาว่าสองบุญนาหน่อนาเอา งามแต่เล่าอินเหล่าเป๋นบุญเขาจาติก่อนมาไล่ตอนจูหนุน คนมีบุญจ้วยก๊ำจักตกน้ำบ่ไหล ตกลงไฟบ่ไหม้กำแต่ไท้ไขมา เหตุนั้นนาอย่าจ๊าควรตั้งหน้ากระตำดี ทำบุญมีใส่บาตรศีลบ่ขาดฮักษา เกิดจาติใดนาไปนาบ่ต่ำจ๊า สามานได้เจยบานคำเจ้าบ่โศกเศร้ากั๋นได้ จุมเจ้าไตมวลหมู่ต่างกล่าวอู้จากั๋น ก็มีหั้นแลนา แล้วยังเวียงแก้วปุรี เต้าผู้มีผู้เป๋นป้อก็ปาสองหน่อน้อยนาฏขึ้นผาสาทหอคำก็มีหั้นแลนา โส เต กิง ตุมเห ปัง มุสาวาทะเตนะติ ติสวา เอวะมหะไน ในกาละนั้นไส้ ต้าวยศใหญ่รัมมโคสา หันเจ้าบุญนาน้อยนาฏรูปองอาจโสภา ก็เรียกเสนามวลหมู่เข้ามาสู่จาถาม ว่ายามเมื่อสูหามลูกข้าไปอาบน้ำต้าก่อนกี่ สังว่ากล่าวจี้ปันหมาย ว่าเกิกยิง ว่าเกิกยังใจ๋ขี้เฮื้อน ตี๋นมือเปื้อนหิดงอ แถมบ่ปอใบ้ง่าว สูสั่งกล่าวมุสา โต้ษสูนี้นาไม่มาเถิงคอขาดจากบ่า บ่เว้นว่าคนใดเตี้ยงต๋ายไปจุผู้ได้มุบหมู่เป๋นผี ตี้นั้นนางบุญมีหน่อไท้ อันนั่งอยู่ไก๋ปิต๋า จึงไขขีญาโอกาสว่า ดูราปิตาราชป้อเจ้า ข้าลูกเต้าวอนขอ อย่าตัดคอเข็ญฆ่า อันว่าก่อนหน้านั้นไส้ ผัวข้าไท้บุญนำ ก็ได้กระตำดังกล่าว แสร้งเป๋นคนง่าวบ้าใบ้ นอนต่ำใต้ดินทราย ลองใจ๋หมายข้าน้อย บ่จักจื้นจ้อยปิญา แถมประก๋านนึ่งนา กำเก่าสร้างไว้เล่าเดิมอ่อน ได้มาลอนตอบสาย จึงตกฮ้ายเคืองขี กำนั้นมีเสี้ยงแล้ว ได้กลาดแคล้วตางผ่าน ขอผู้บานเจ้าฟ้า อย่าได้ฆ่าเขาต๋าย ท้าวบุญผายยศอาจ ฟังนางนาฏไขจ๋า พิจารณาถ้วนถี่ ก็หันแม่นตี้ต๋ามธรรม จึงไปกำปงขาด อนุญาตต๋ามราย ปล่อยเสนานายจุผู้ก็มีหั้นแลนา นิฏฐิตัง ขีญาสังวรรณนาวิเศษ จ๋าฮ้องเหตุธรรมเตสนาสุวรรณพรหมา ผูกถ้วนตี้ 15 ต๋อนตี้ 1 ก็บังคมสมเร็จเสด็จ <coughs> ก็จบไปแหมต๋อนนึ่งในเรื่องของสุวรรณพรหมา นิยายธรรมะ สาระธรรมกำสอน ซึ่งในต๋อนนี้ก็ข้าศึกได้มาประชิดแหมแล้วตี้เมืองของป้อพญา เปื้อตี้จะมาลู่จิงหรือว่ามาถามเอาธิดาคนน้อย ต๋อนนี้ก็โพธิสัตว์เจ้าก่ำลังฮับอาสาจะไปปราบปราม เรื่องราวจะเป๋นจาใดก้อยติดต๋าม วันพูกจะได้สรุปในต๋อนนี้ แล้วก็เตสน์ต๋อนต่อไปหื้อญาติโยมตังหลายได้ฮับฟังกั๋นเนาะ ถ้าสรุปวันนี้ก็เดี๋ยววันพูกก็จะลืม เพราะว่าฟังรายการธรรมะหลายรูปหลายองค์หลายเรื่องในแต่ละวัน ฉะนั้นก็ยกยอดไปวันพูกเนาะ เวลาก็เว้ย 6 โมงป๋ายจะ 7 โมงแล้ว ก็ต๋อนนี้ตางในเฟซบุ๊กก็ โอ้ กราบไหว้สาตะบารมีต้านเจ้าเน่อ ตุ๊ปี้ ปลัดบุญช่วย เลขานุการของหลวงป้อรองเจ้าคณะอำเภอสารภี วัดบวกครกเหนือ ก็เข้ามาติดต๋ามฮับชมฮับฟัง ก็ขอน้อมถวายก๋านต้อนฮับตวยเน่อ ก็วันนี้วันพระวันศีล และตี้สำคัญแหมวันนึ่ง เป๋นวันประชาธิปไตยเบ่งบาน นี่อย่างเบ่งบานอย่างตุ๊ลุงวันนี้เป๋นวันเลือกตั้ง นายกเทศมนตรี เทศบาลตำบล เทศบาลเมือง เทศบาลนครเน่อ ตลอดจ๋นสมาชิกสภาเทศบาล ทั่วราชอาณาจักรพร้อมกั๋นวันนี้ 8 โมงเถิงบ่าย เถิง 5 โมงเย็น ก็ลวดประชาสัมพันธ์เจิญจวนเน่อ <coughs> ก๋านบ้านก๋านเมืองก็บ่ดีละ ก๋านวัดก๋านวาก็ควรจะเอา เพราะมันต้องกู้กั๋นไป ในก๋านวันนี้เปิ้นก็จะเลือกผู้นำเปื้อมาพัฒนานำปาบ้านจอง พัฒนาตำบล พัฒนาประเทศชาติเฮาหื้อเจริญก้านกุ่งไป สนับสนุนพระพุทธศาสนาพ่องหมู่นี้ ก็หันผู้ใดเปิงใจ๋คนใด หันว่าใผจะนำปาบ้านเมืองเฮาไปในทิศทางตี้ดี พัฒนาบ้านเมืองดีก็เลือกเอาเน่อ จะไปนอนหลับทับสิทธิ์ ไปใจ๊สิทธิ์ใจ๊เสียงของต้านในวันนี้ตวย แล้วก็ <coughs> มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์จากญาติโยมศรัทธา วันนี้ก็มีหลายข่าวอยู่ ตะกี้ก็ป้อครูก็เน่อ ลืมเอาโทรศัพท์ใส่ในถุงผ้า ลืมเอาออก ก็มีป้อครูณัฐพรหมเสน หรือว่าป้อครูติ๊ก ก็ฝากมาตางไลน์ตวย แล้วก็ตางวัดไอ้หยังก็ ตางก้ำก็มีตวย ก็จะไปลืมเน่อ วันตี้ 11 เมษายน เจิญจวนสาธุชน พุทธบริษัท ตลอดจ๋นศิษยานุศิษย์ในพระเดชพระคุณหลวงปู่พระเทพโกศล ตี้ปรึกษาเจ้าคณะภาค 7 เจ้าอาวาสวัดศรีโสดาเน่อ ในวันตี้ 11 เป๋นวันครบรอบอายุวัฒนมงคล 86 ปี๋ ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ ก็เจิญจวนสาธุชนญาติโยม ศิษยานุศิษย์ร่วมถวายมุทิตาสักการะเน่อ ตี้วัดสลีศรีโสดา ในวันตี้ 11 โดยพร้อมเพรียงกั๋นตวย แล้วก็ <clears throat> ตี้วัดจ๊างก๊ำเปิ้นก็จะมีงาน อันนี้อาจ๋ารย์มหาประสิทธิ์ก็เจิญจวนร่วมสร้างกุฏิสงฆ์โฮงหลวง โฮงนอนของเปิ้น ก็ไปร่วมโมทนาบุญตวยกั๋นเน่อ ก็แถมบ่กี่วันเนาะ ญาติโยมตังหลายก็จะเถิงเทศกาลมหาสงกรานต์ปี๋ใหม่ ปี๋นี้ก็ยังดีมาหน้อยตี้ตางราชก๋านเปิ้นปลดล็อกคลายล็อกพ่อง เถิงแม้นบ่ได้เล่นน้ำเล่นหนัว ก็แต่ว่าพิธีกรรมต่างๆ นั้นเปิ้นก็หื้อได้จัดได้ มีก๋านขนทรายเข้าวัด ก่อเจดีย์ทราย แห่ไม้ก๊ำ ตลอดจ๋นตานขันข้าวขันน้ำ สูมาคารวะสระเกล้าดำหัว ครูบาอาจ๋ารย์พระเจ้าพระสงฆ์ ดำหัวป้อแม่ปู่ย่าตายาย อันนี้ทำได้ ก็ฮักษาฮีตฮอยประเพณีไว้ หดกั๋นนี้หดได้ก็ได้ หดน้อยๆ ต๋ามบ้านเฮานี่คงบ่เป๋นหยังอะ บ่ใจ้ใส่รถไปบุ่มบุ่มบุ่มอย่างวัยรุ่นเนาะ ในฮั้วในเวียงบ่ได้ บ้านนอกบ้านนาเฮา ชานเมือง ในครอบครัว ก็ตักน้ำเย็นๆ ย้อนไปแบบอดีตอะเนาะ อดีตกาลเปิ้นไปดำหัว เปิ้นก็เอาน้ำใส่ก๊อกไปตวยลวดหดกั๋น เป๋นก๋านชำระล้างอโหสิกรรม ขอโต้ษขอโพยกั๋น เปิ้นบ่ได้หะใส่กั๋นบึ้งๆ บังๆ อันนั้นเปิ้นเป๋นความม่วนงานปี๋ใหม่ ก็ต้องแยกออกจากกั๋น นี่ก็ฝากไว้เจิญจวนเนาะ ในก๋านนี้ญาติโยมป้อออกแม่ออกตังหลาย วัฒนธรรมประเพณีอันนี้นี่แหมอันนึ่งก็คือก๋านตานไม้ก๊ำ ก๊ำสะหลี ไม้ก๊ำไม้สะหลี ก๊ำจะต๋าราศี เสริมบารมีธรรม อย่างตะวาตุ๊ลุงได้เอาประกาศมหาสงกรานต์มาอ่านหื้อฟัง ก็เปิ้นหื้อได้ไปก๊ำไม้สะหลีเหีย จะได้หลุดเคราะห์หมดเคราะห์หมดโศก แต่จริงๆ แล้วญาติโยมตังหลาย ก๋านจะเจตนาเนาะ ตี้ใค่ปู๋จมปู๋จาไม้ก๊ำสะหลี ก๊ำโจคก๊ำใจ๋เสริมจะต๋าบารมีปี๋ใหม่ เป๋นไม้ก๊ำหลวง ซึ่งตางวัดวังสิงห์คำก็ได้จัดทำไว้ หื้อญาติโยมศรัทธาได้ปู๋จมปู๋จา ก็ท่านผู้ใดมีเจตนาก็มาร่วมกั๋นได้เนาะ ตะวานี้ปฐมฤกษ์ ความจริงต๋อนนี้มีเจ้าภาพตี้จับจองมาแล้วประมาณ 40 กว่าเล่ม แต่ว่าตะวานี้แม่หมอพร้อมครอบครัวอันมีโยมวิมล อำพันธ์ โยมแม่หมอมัทนา อำพันธ์ แล้วก็โยมปิยนัท ประคัน ครอบครัวอำพันธ์ได้มาถวาย ตะวานี้ปู๋จาแล้วก็เขียนจื้อเขียนหยังใส่ถวายตานเป๋นตี้เรียบร้อย แล้วก็ตะวาอนุโมทนาขอบคุณโยมแม่ปราณี พยัคฆไคหพลตวยเนาะ ตะวาอุตส่าห์ดั้นด้นจากสันป่าตอง มุ่งมั่นสู่ในวัง นำภัตตาหารมาถวายตวย แล้วก็มีอาจ๋ารย์พิสิทธิ์ อาจ๋ารย์สมพร ติยะไพรัตน์ ก็ได้มาถวายอาหารเพลตวยตะวานี้ ขออนุโมทนาขอบคุณตวยเนาะ เอาละ เวลาเหลือน้อยเดียว วันนี้คงบ่ตันประกาศรายจื้อรายนามผู้คน นี้แต่วันพูกค่อยว่ากั๋นต่อเนาะ เวลามันน้อยก็จะได้เปิดหน้าไมค์อู้จ๋าประสานหน้าไมค์ เหลือเวลาแถมประมาณ 1 นาที ท่านผู้ใดจะอู้จะเอ่ยจะจ๋า เจริญปอนเน่อ เข้ามาได้ 081-783-6540 081-7836 ตึงตัน ไอ้บิว อ่ะ ว่า
ครับผม ฟังอยู่นะครับผม
ครับ ครับ ขอบคุณหลายๆ เน่อ
กำลังใจครับผม
ครับ ขอบคุณครับ ไอ้บิว ผู้พิการทางสายตา แต่รวดเร็วทันใจ ปุ๊บ <laughs> ไอ้ตึงตันแชมป์ อ้าว แหมสักสาย ถ้าจะได้อยู่ ใครจะอู้ตวยเข้ามาเน่อ 0817836540 วันนี้หลายตึงในไลน์ แต่ว่าตางวิทยุหายไปผ่อตางเฟซบุ๊กกั๋นปู๊นหมดละ ตางวิทยุนี่ ใครฟังอยู่ จะรายงานผลเข้ามาก็ สาธุต้านเจ้าอาจ๋ารย์พระครู เปิ้นหื้อต่อแหม 10 นาที ก็เป๋นเวลาหน้าไมค์เนาะ อาจ๋ารย์พระครูสมุห์วิสุวัฒน์ วรกิจโจ ผู้อำนวยการ 104 ส่วนตาง CM เปิ้นก็คงจะตัดไป ตางหนองก๋ายก็คงจะตึก 7 โมงเนาะ แต่ระวังใผตี้ฟังตาง 104 ผอ. ปิ้งมาบอกเลยถวายเวลาต่อให้อีก 10 นาที ทดเวลาบาดเจ็บนี่เนาะ สาธุ อันกราบขอบพระคุณต้านเจ้า เด็กหญิงจันทร์คำ แสงบุญ
บ่หายเลยเจ้า อันบ่หาย ปกติว่านะ คนเจ็บมันบ่ตัน
อะหยัง ใผบ่หายไปตี้ไหน
ก็ว่าตุ๊ลุงว่าอัน ตังวิทยุหายไปเอียบ บ่หายนะ
สาธุ อนุโมทนาเน่อ
เจ้า
แม่หม่อนบ่หาย ฟังตึงวัน วันบ่ตัน เจริญปอน ป้อเลี้ยง
ครับ ฟังอยู่เน่อ
สาธุ
โอ้ วันนี้ลิงก์ไปไกลเหรอครับวันนี้
วันนี้ลิงก์ตางเหนือ ตางคลื่นสีขาวลิงก์เฉพาะวันพุธกับวันเสาร์ 2 วัน
อ๋อ วันนี้วันอาทิตย์เนาะ เลือกตั้งเนาะ วันนี้เนาะ
วันนี้ธรรมดาปกติเหมือนเดิม มี
อ๋อ ปกติเนาะ ครับ
ไปลืมไปเลือกตั้งเน่อ
ครับ จะไปอยู่ครับ
สาธุ อนุโมทนาเน่อ
ไหว้สาครับ ไหว้สาครับ
ขอบคุณโยมปี้อ้ายธนวัฒน์ สุสิงห์คำ ป้อเลี้ยงบุญส่ง ใครจะอู้ตวยแหม เอาต๋อนนี้ ผอ. ทดเวลาหื้อ 104 ต่อเวลาหื้อแหมหน้อย ใครจะอู้จะเอ่ยตวย เข้ามา หายไปไหน สายแรกวันนี้จากพี่เบล ธีรวุฒิ มากเมือง แชมป์แห่งการโทร สายแรกตลอดทุกรายการ สายตี้สอง โยมแม่หม่อนจันทร์คำ แสงบุญ สายตี้สาม โยมปอเลี้ยงธนวัฒน์ สุสิงห์คำ วันนี้มาสามสายอยู่ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ นอกนั้นดับปิ้ง ไปวัดก้า ให้ไปวัดไปวากั๋นบ่ฮู้ ก็ว่าหลับบ่ลุกเตื้อก็บ่ฮู้ มีก็ใผจะอู้ตวยก็เข้ามาเน่อ ผ่านไปละ 2 นาทีละ เหลือเวลาแหม 3-4 นาที ก็เดี๋ยวตุ๊ลุงก็ต้องขึ้นวิหาร วันนี้วันศีลใหญ่ศีลหลวง วันมหาอุโบสถศีล ในส่วนของก๋านปิดทองพระเจ้าเน่อ เดี๋ยววันพูกวันฮือนี้จะหื้อช่างเข้าละ เพราะต๋อนนี้ก็มีงบประมาณ 300,000 ป๋ายละ ก็อย่างน้อยก็จะปิดหลวงป้อพระเจ้าตันใจ๋เหียก่อน ถ้ามีเวลาอาจจะหื้อตันเสร็จก่อนงานปี๋ใหม่ หรือว่าก่อนงานวันเกิดของนางสุชาดา ก่อนงานวันเกิดของศรีภรรยาของโยมปี้อ้ายธนวัฒน์ ซึ่งเปิ้นได้ร่วมบริจาคมา 200,000 บ่กุ้มบ่ปอก็จะฮอมแหมไปหรอก หื้อได้ญาติโยมได้มีส่วนร่วม อันนี้ก็ประกาศหื้อตวย ใผจะร่วมเน่อ แผ่นละ 9 บาท ใผจะมากิ๋นมาตาน มาฮ่วมมาแอ่วตี้วัดวังสิงห์คำก็เจริญปอนเจิญเน่อ ช่วงนี้ก็โควิดก็เริ่มจางหายละ วัดวังสิงห์คำ เป๋นวัดน้อยๆ สงบเงียบเย็นสบาย บ่อึกกระทึกครึกโครม ใผมารถก็เอาเข้ามาจอดในวัดไปเลยเน่อ เตื้ออี่ป้ออี่แม่เหลียวเข้ามาหัน โอ้ เปิ้นทำสีพื้นจัดงาม บ่กล้าเข้ามา ไม่เป็นไร เข้ามาได้ <laughs> บางคนก็เก๋ง เข้ามาจอดได้ บริการเต็มตี้ มีน้ำเย็นๆ หื้อ จะมานั่งสมาธิบนวิหาร มากราบพระประธานก็เจริญปอนเจิญเน่อ ไม่ได้เก็บค่าใช้จ่ายใดๆ ทั้งสิ้น <coughs> เข้ามาไหว้มาสา มาสนทนา มาเยี่ยมมาเยือนกั๋น วัดแต่ละวัดมันเหมือนกั๋น แต่ตี้สำคัญนั้นก็คือวัดจิตวัดใจ๋ บ่ใจ้ว่าเข้าวัดนี้ โอ้ วัดนี้เปิ้นม่วน วัดนี้บ่ม่วน ตุ๊เจ้าขี้คร้าน ไปติตุ๊เจ้า บ่ใจ้นะ ไปวัดไปวา ไปวัดจิตวัดใจ๋ของเฮา เพราะสมรรถภาพของแต่ละวัดมันเหมือนกั๋น บางพ่องไปวัดปู๊นมา มันมาติวัดตั๋วเก่า โอ้ ตุ๊เจ้าเฮายังไปผ่อเปิ้น วัดเปิ้นม่วน ไอ้หรอ มันไปเหมือนกั๋นจะใด จะไปเอามาเปรียบจะอั้นเน่อ บ่ดี ตุ๊เจ้าเปิ้นก็อยากจะทำ แต่ด้วยบริบทต่างๆ มันบ่เหมือนกั๋น บางวัดก็กรรมการเป๋นใหญ่แหละตุ๊เจ้า อันนี้ลวดอู้หื้อฟัง บางวัดก็ตุ๊เจ้าขะเยียะ มันทำบ่ได้ สมรรถภาพมันบ่เหมือนกั๋น เพราะนั้นก็ไปแอ่วไปวัดไปวา อย่างเฮาไปแต่ละวัดน่ะมันบ่เหมือนกั๋น สรุปก็คือไปเปื้อไปวัดจิตวัดใจ๋ ไปกราบไหว้พระขอปอน เปื้อเป๋นสิริมงคลกับต๋นกับตั๋วเฮา และเปื้อจะได้เอามาใจ๊ หรือบางเตื้อไปฮู้ไปหัน เฮาก็มาประสานกับตางวัด เออ ตุ๊เจ้า เฮาแป๋งอันนั้นบ่ แป๋งอันนี้เนาะ โอ้ ตุ๊เจ้าเปิ้นได้ยินเปิ้นก็มีก๋ำลังใจ๋โลก โอ้ อี่แม่ก็จะจ้วยเนาะ อี่แม่ก็จะฮอมไปอะ มันม่วน อันนี้สตางค์ก็บ่ฮอมเปิ้น แล้วก็ไปจ๋ำเปิ้นเนี่ย อันเนี้ย นี่ไปติหัววัดตั๋วเก่า อันนี้บ่ดี จะไปว่าเนาะ อย่างวัดวังสิงห์คำเนี่ย ก้าลำพังตุ๊ลุงคนเดียวทำบ่ได้ เยียะบ่ได้ ก็ต้องอาศัยแรงก๋ายแรงงานญาติโยมศรัทธา หลายวัดหลายวา ก้าตุ๊เจ้าคนเดียวจะเป๋นครูบาได้ก็จ้างเต๊อะ นั่งหลับต๋าจะใดก็จ้างเต๊อะ ถ้าศรัทธาบ่จ้วย มันตึงเยียะบ่ได้ บ่ว่าจะเป๋นครูบาอาจ๋ารย์ต๋นใด ตี้เปิ้นนี้มาก็เพราะมีญาติโยม สายบุญของใผของมัน ร่วมกั๋นไป <coughs> เจ้าบุญนายบุญ เจ้าคุณนายคุณ อยู่ตวยกั๋น จ้วยกั๋นไป มันก็สำริดสำเร็จ วัดวังสิงห์คำปัจจุบันนี้ก็กล้าอู้ได้ว่า เป๋นแฮงกับญาติโยมศรัทธา ได้ต่างบ้านต่างจองมากิ๋นมาตาน และตี้สำคัญได้รับแรงสนับสนุนจากตางโยมปี้อ้ายธนวัฒน์ โยมปี้ทัศน์พิชา สุสิงห์คำเนี่ย ตี้ตุ๊ลุงประกาศอนุโมทนาตึงวันตึงวันก็เปิ้นเป๋นแรงหนุน เตื้อใค่ได้นั้นเน่อ ใค่ได้นี้เน่อ ถ้าบ่เกินก๋ำลัง บ่เกินความสามารถ เปิ้นก็ร่วม อย่างปิดทองวัดบนวิหารน่ะ ฮอมมา 300,000 400,000 บ่าเดี่ยวนี้แหม โอ้ เป๋นล้านป๋าย 2 ล้านปู้นละกะ กับเปิ้นฮอม <coughs> ก็เป๋นนาบุญ เปิ้นว่ากำพร้ากำผายิ่งได้ ยิ่งเก็บยิ่งเมียดไว้ยิ่งมี อันนี้ก็ฝากไว้กับญาติโยมตังหลายเนาะ <coughs> วันนี้วันติ๊ด มาวัดมาวา ก็ใผจะมาเยี่ยมมาเยียนก็มา ถ้าบ่ปะก็บ่เป๋นหยังเนาะ ขอได้มาฮู้มาหันมาเยี่ยมวัด เป๋นมังคละมงคลกับผู้มาและผู้อยู่ก็ดีใจ๋ละ มาไหว้พระเจ้าพระธรรม บางเตื้อตุ๊ลุงก็มีภารกิจตี้จะต้องปฏิบัติ ตี้จะมาลงบัญชีเนาะ บ่ต้องกั๋ว ญาติโยมตังหลายมาตาน <coughs> ว่าเงินจะสูญจะหายไปตี้ไหน ทุกบาททุกสตางค์บ่ได้สูญดินสูญทรายเนาะ ตุ๊ลุงทำบัญชีไว้หมด จดเป๋นลายลักษณ์อักษร เปิ้นว่าตุ๊เจ้า ปัญหาตุ๊เจ้านี่จะมีก็สตรีและสตังค์เนี่ยตี้มีปัญหา ตุ๊เจ้าตุ๊นายก็มีปัญหากำว่าเรื่องสตรีก็เรื่องสตางค์ เพราะฉะนั้นทุกบาททุกสตางค์ของท่านไม่ต้องห่วง ตรวจสอบได้ตลอด 24 ชั่วโมง ใผฮอมเต้าใดตุ๊ลุงจดหมด เปิ้นฮอมทรายก็จดไว้ติ่ง เปิ้นฮอมไม้กำ โอ้ อันหยังดักปิ้ง <laughs> วันนี้มี